สวัสดีครับ ก็จะพามาแกะกล่องนะครับ หนังดังอีกเรื่องหนึ่งครับ นี่คือ Joker Folie A Deux นะครับ หรือ Joker 2 นะครับ อันนี้เป็นแผ่น 4K บวก Blu-ray Steelbook นะครับ ออกมา 2 ปกด้วยกันนะครับ ผมเรียกว่าปกสีขาวกับปกสีดำแล้วกันนะครับ ปกสีขาวก็จะมีภาพนักแสดงอยู่ 2 คน ปกสีดำคนเดียวนะครับเราดูที่ปกแรกก่อนนะครับ เป็น 4K Ultra HD บวก Blu-ray นะครับ Joker Folie A Deux นะครับ ด้านข้างนะครับ เขียนว่า Joker Folie A Deux ของค่าย Warner ด้านหลังนะครับเป็นภาพนักแสดงนะครับ มีบอก Special Feature ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะบอกไปชมภาพยนตร์ 4K ได้ไงโดยใช้จอ 4K ที่รองรับ HDR เครื่องเล่น 4K แล้วก็สาย HDMI นะครับ ตรงนี้บอกความยาวของหนังไว้ที่ 138 นาทีนะครับ มาดูที่สเปคของแผ่นบ้างนะครับ เริ่มต้นที่แผ่น 4K นะครับ ภาพเป็น 2160p อัตราส่วนบอกว่ามีอยู่ 2 อัตราส่วนด้วยกันครับ คือ 2.2 ต่อ 1 แล้วก็ 1.9 ต่อ 1 แปลว่าภาพยนตร์เล่นไปจะมีบางฉากที่เป็นฉากใน IMAX ครับ ก็จะเต็มจอหน่อยนะครับ 1.9 ต่อ 1 นะครับ ระบบเสียงนะครับที่ให้เป็น Dolby Atmos นะครับ ไม่มีเสียงไทย ไม่มีซับไทยด้วยนะครับ ในสเปคของแผ่น Blu-ray นะครับ ภาพเป็น 1080p อัตราส่วนของภาพครับเป็น 2 อัตราส่วนเช่นกันกับแผ่น 4K นะครับคือ 2.2 ต่อ 1 แล้วก็ 1.9 ต่อ 1 ระบบเสียงเป็น Dolby Atmos เช่นกัน ไม่มีเสียงไทย แล้วก็ซับไตเติลไม่มีซับไทย sleeve นะครับ เป็นแบบ J card นะครับพับหัวข้างหนึ่ง มีกาวติดนิดหน่อยนะครับนี่คือปกหน้านะครับของ โจ๊กเกอร์กล่องปกแรกนะครับ เป็นปกสีขาวนะครับ อันนี้ปกหลังครับ เป็นเครดิตของทีมผู้สร้างนักแสดงอยู่ด้านล่างนะครับ มาดูที่แผ่นแรกกันก่อนนะครับ เป็นแผ่น 4K นะครับ Ultra HD นะครับโจ๊กเกอร์ พลิกดูด้านหน้าแผ่นนะครับ มีอยู่ 3 วงนะครับ เป็นแผ่น 4K ที่เป็นจุได้ 100 GB นะครับ อีกแผ่นหนึ่งเป็นแผ่น Blu-ray นะครับ พลิกดูด้านหน้าแผ่นนะครับ มีอยู่ 2 วงครับ เป็นแผ่นที่เป็นจุได้ 50 จิก นี่ปกด้านในของปกขาวนะครับ ตัว steelbook ของขาว อันนี้คือปกหน้าปกหลังเต็มๆของแบบแรกนะครับ ดูปกที่ 2 กันบ้างครับ เป็นปกสีดำนะครับ เป็นภาพของโจ๊กเกอร์นะครับ ข้างๆเป็น Joker Folie À Deux ด้านหลัง sleeve จะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ อันนี้เป็นปกหน้านะครับของปกสีดำนะครับ อันนี้ปกหลังจะกลับหัวลงมานะครับ ด้านในนะครับ ตัวแผ่นจะเหมือนกัน อันนี้คือปกด้านในของปกสีดำนะครับ เห็นไหมมีเครดิตของทีมผู้สร้างและนักแสดงอยู่ปกด้านในขณะที่ตัวปกขาวเป็นเครดิตทีมผู้สร้างนักแสดงอยู่ด้านนอกนะ อันนี้คือปกหน้าปกหลังเต็มๆของแบบที่2นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในของแผ่นนะครับ สวัสดีครับก็จะพามาชมด้านในของแผ่น Joker Folie A Deux นะครับเริ่มต้นที่แผ่น 4K นะครับหลังจากที่โหลดหน้าเมนูเข้ามาแล้วจะเจอหน้าแบบนี้นะครับมี Play มี Scene Selection มี Audio Subtitle แล้วก็ Special Feature นะครับ มาดูที่ตามหัวข้อนะครับ Scene Selection นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด 14 chapter นะครับ ในระบบเสียง Audio นะครับให้มาเป็นอังกฤษ Dolby Atmos นะครับ แต่ว่าไม่มีเสียงไทยให้นะครับเป็นอังกฤษอย่างเดียวครับผมเลือกเป็นอังกฤษ Dolby Atmos นะครับ ในซับไตเติลนะครับก็จะมีอยู่หลายภาษาแต่ก็จะไม่มีซับ ไทยเช่นกันนะครับเป็นแผ่นนำเข้านะครับจะใช้เป็นเลือกเป็นอังกฤษ for the deaf and hard of hearing ก็คือภาษาอังกฤษสำหรับผู้มีความบกพร่องทางการได้ยินนะครับ และหัวข้อสุดท้ายเป็น Special Features นะครับ มีอยู่หลายหัวข้อนะอย่างหัวข้อแรก Everything must go นะครับ พอเข้ามาก็จะมีหัวข้อย่อยๆเป็น part ต่างๆครับ ลองดูสักตัวก่อนก็ได้ครับ Can have a cigarette นะครับ เป็นซับอังกฤษนะครับก็ ถือว่า Special Feature ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมนั่งดูไป ไม่ได้ทั้งหมดนะครับเพราะมันเยอะจริงๆนะครับก็กว่า1ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับก็บอกเล่าเรื่องราวตั้งแต่ วิธีการถ่ายทำนะครับเป็นวันต่างๆนะครับ81วันนะครับ ก็จะ บอกว่าวันนี้เกิดเหตุการณ์อะไรเขาถ่ายทำอะไรประมาณอย่างนี้นะครับเป็นหัวข้อต่างๆนะครับ แล้วก็มีบทสัมภาษณ์นักแสดงมีการทำดนตรีประกอบเพราะว่าหนังเรื่องนี้เป็นลักษณะหนังที่นำเสนอในรูปแบบของ The Musical นะครับเป็นหนังเพลงนะครับก็ไปลองดูต่อเองครับSpecial Feature นะครับ สำหรับเรื่องย่อๆของ Joker Folie À Deux ครับก็เป็นเรื่องราวต่อเนื่องจากภาคแรกนะครับของเล่าเรื่องราวของอาร์เธอร์เฟล็กนะครับหลังจากที่เขาก่อคดีฆาตกรรมในภาคแรกเรียบร้อยครับในภาคที่2เขาจะโดนจำคุกนะครับแล้วก็รอวันขึ้นศาลเพื่อพิพากษาคดีนะครับเขามีทนายประจำตัวนะครับเพื่อจะต่อสู้ในแง่มุมที่ว่าเขาเป็นคนวิกลจริตประมาณนี้นะครับแล้วก็ในที่เรือนจำนี้เขาก็ได้มีโอกาสได้เจอกับลีควินเซลนะครับซึ่งเป็นตัวเลดี้กาก้าครับซึ่งเป็นคนที่คลั่งไคล้ในตัวของอาร์เธอร์เฟล็กหรือโจ๊กเกอร์นี่แหละนะครับแล้วก็คนที่อยู่นอกคุกหลายๆคนก็ กลายว่าชอบความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ การต่อสู้ในทางคดีของอาร์เธอร์เฟล็กจะลงเอยยังไงท่านก็ไปชมต่อเองนะครับสำหรับคุณภาพของภาพก็ต้องบอกว่า ภาพ 4K ถือว่าทำมาผมว่า ก็ดีนะครับ แต่ว่าผมว่าความมืดบางส่วน ผมว่ายังมืดไม่สนิทเท่าไหร่นะครับ ออกสีเทาๆนิดนึงนะครับ ความเข้มของภาพก็ น่าจะทำได้ดีกว่านี้สักนิดนึงนะครับ แต่ก็ดีอยู่ในระดับหนึ่งแหละ แต่ว่าผมว่ายังไปไม่สุดนะครับ ส่วนระบบเสียง Dolby Atmos ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ เพราะว่าหนังเป็น musical นะครับฉากร้องเพลงต่างๆก็เสียงโอบล้อมภาวะ surround ต่างๆนะครับ ระบบ Dolby Atmos ทำมาได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่มีฉากแอคชั่นที่แบบโครมครามสักเท่าไหร่นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมพาท่านไปชมแผ่น Blu-ray บ้างนะครับ ครับนี่ก็เป็นหน้าเมนูของแผ่น Blu-ray ครับหลังจากโหลดหน้าเข้ามาแล้วมันเป็นแบบนี้นะครับ จะเหมือนกับ 4K เรียกว่าทุกอย่างเลยทีเดียวนะครับ มี Scene Selection มี Audio มี Subtitle แล้วก็ Special Feature นะครับ ในฉากนะครับก็มีอยู่ 14 chapter เหมือนกับ 4K นะครับ ระบบเสียงก็เช่นกันนะครับ เป็น Dolby Atmos ไม่มีเสียงไทยนะครับ แล้วก็ Subtitle นะครับ ก็จะเป็นซับอังกฤษ for the deaf of heart and hearing of hearing นะครับ ก็คือภาษาอังกฤษสำหรับคนมีความบกพร่องในการได้ยินนะครับ ใน Special Feature นะครับ พอเข้ามาดูเหมือนกับ 4K ทุกอย่างนะครับ สำหรับคุณภาพของแผ่น Blu-ray ก็ถือว่าทำมาได้ผมว่าสวยนะครับนะเทียบกับ Blu-ray ด้วยกันผมว่าสวยมากนะครับรายละเอียดอาจจะด้อยกว่า 4K นิดเดียวนะครับ ถือว่าต่างกันไม่เยอะสำหรับแผ่น 4K กับแผ่น Blu-ray ของเรื่อง Joker Folie À Deux นะครับ ส่วนระบบเสียง Dolby Atmos ก็ทำมาได้ใกล้เคียงกันนะครับ แทบแยกความแตกต่างไม่ออกนะครับ ก็เป็นหนังอีกเรื่องที่เอามาเล่าสู่กันฟังครับสำหรับภาคที่2นะครับของตัวโจ๊กเกอร์นะครับ ผมสารภาพตรงๆนะครับว่าค่อนข้างจะขัดใจตอนจบนิดนึงนะครับ ไม่ปลื้มเท่าไหร่นะครับท่านก็ลองไปดูต่อเองครับว่ามันจบแบบไหนนะครับ ตัวนี้เป็น 4K บวก Blu-ray Steelbook ทำมา 2 ปกนะครับ เป็นตัว ปกดำนะครับ แล้วก็ปกขาวแบบนี้นะครับท่านที่ชอบเก็บสะสมก็เก็บสะสมได้นะครับ อาจจะไม่ใช่หนังแอคชั่นตูมตามนะครับ แต่ว่าหนังก็ถือว่าเป็นนำเสนอในแง่มุมของศิลปะอยู่พอสมควรนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับถ้าท่านชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ